คุณผู้ชมคะเดือนนี้กุมภาพันธ์เดือนแห่งความรัก
ค่ะ
สองท่านนี้มีคู่รักเรียบร้อยแล้ว ก็อาจจะไม่ต้องไปกังวลอะไรกันมากแต่ว่า 14 กุมภาพันธ์นี้วันวาเลนไทน์ผู้ปกครองหลายคนนะคะที่มีลูกสาวก็อาจจะรู้สึก หวั่นใจกันเพราะว่าหลายคนก็มองว่าเอ๊ะวันวาเลนไทน์เนี่ยมันจะกลายเป็นวันที่ทำให้ผู้หญิงต้องมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกหรือเปล่าจะมีการเอาความรักมาอ้างเพื่อการมีเพศสัมพันธ์หรือเปล่าล่าสุดคุณผู้ชมอาจจะต้องคิดกันใหม่แล้วนะคะเพราะว่าทางกรมสุขภาพจิตเขาบอกมาค่ะว่าวัยรุ่นสมัยนี้เขาไม่คิดแบบนั้นกันแล้ววันวาเลนไทน์ไม่ใช่วันที่จะทำให้เขามีเพศสัมพันธ์กันเป็นครั้งแรกอีกต่อไปแล้วนะคะและเขาบอกว่าความสัมพันธ์ในครอบครัวนี่แหละที่จะเป็นภูมิคุ้มกันในการป้องกันเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร นาวาอากาศตรีนายแพทย์บุญเรืองไตรเรืองวรวัฒน์อธิบดีกรมสุขภาพจิตก็เปิดเผยข้อมูลจากสถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นราชนครินทร์ที่มีการสำรวจพฤติกรรมเด็กวัยรุ่นโรงเรียนมัธยมศึกษาและอาชีวศึกษาในกรุงเทพมหานครประมาณ 1,250 คนค่ะ เขาบอกว่าวัยรุ่นทั้งชายและก็หญิงมากกว่า4ใน 5 หรือประมาณ86%เขายืนยันนะคะว่าวันวาเลนไทน์เนี่ยไม่ได้ส่งผลกับการตัดสินใจมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกแต่อย่างใดเพราะเป็นวันที่ผู้ปกครองจะควบคุมอย่างใกล้ชิดค่ะ ขณะเดียวกันเขามองกันว่าการมีเพศสัมพันธ์เนี่ยมันทำได้ทุกวันไม่ใช่เฉพาะวันวาเลนไทน์วัยรุ่นไทย89%ใช้ถุงยางอนามัยเป็นวิธีคุมกำเนิดซึ่งก็ถือว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการป้องกันการตั้งครรภ์นะคะ ส่วนทางด้านของวัยรุ่นหญิงเกือบ90%ไม่ได้มีการคุมกำเนิดเองค่ะแต่ก็จะเลือกให้ผู้ชายใช้ถุงยางอนามัยส่วนหนึ่งไม่ใช้ยาคุมเพราะว่าก็กลัวผู้ปกครองจะเห็นกลัวผลข้างเคียงของยาเช่นเดี๋ยวกินแล้วอ้วนเป็นฝ้ามีวัยรุ่นประมาณ1.5% นะคะซึ่งส่วนใหญ่เป็นเด็กผู้ชายเขามองว่าการคุมกำเนิดเป็นเรื่องไม่จำเป็นค่ะ ซึ่งจากการสำรวจทั้งหมดวัยรุ่นกว่า50%ก็เลือกที่จะใช้วิธีระบายแล้วก็ปรึกษากับเพื่อนรองลงมาก็คือพ่อแม่และมีเพียง5% เท่านั้นนะคะที่เลือกจะปรึกษาแฟนและเลือกที่จะพยายามแก้ปัญหาด้วยตัวเอง มีข้อมูลที่น่าสนใจส่วนหนึ่งค่ะเขาบอกว่าพ่อแม่ผู้ปกครองยังคงเป็นบุคคลสำคัญที่วัยรุ่นนึกถึงเมื่อมีปัญหาเพราะฉะนั้นวันวาเลนไทน์นี้ถือเป็นโอกาสที่ดีในการที่จะแสดงความรักในรูปแบบของครอบครัวนะคะอาจจะเป็นการพูดคุยกันหรือว่าเขียนบอกความรู้สึกรักแล้วก็ห่วงใยหรือเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆที่ทำร่วมกันได้ เปลี่ยนความคิดกันได้ไหมนะคะเพราะว่าตอนนี้วัยรุ่นเขาบอกกันแล้ว เพศสัมพันธ์มีกันได้ทุกวันไม่จำเป็นต้องวันวาเลนไทน์และยิ่งวาเลนไทน์ผู้ปกครองคุมเข้มเขาก็คงจะไม่ไปทำอะไรกันวันนั้นเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือทำให้เขารู้จัก เรื่องของความเหมาะสมและการมีเพศสัมพันธ์อย่างปลอดภัยมากกว่าซึ่งสถาบันครอบครัวก็จะเป็นสถาบันที่เข้มแข็งที่สุดในการที่จะปลูกฝังเรื่องนี้ได้นะคะ